JK โน๊ะสวัสดีค่ะ แปลงนี้นะคะเรียกว่าราคาคุ้มค่าน่าอยู่มากเลยนะคะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ ลักษณะตามรูปนะคะ มาพร้อมพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ ราคาพิเศษด้วยนะคะ เพียง 1,990,000 บาทเท่านั้นค่ะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นอยู่ใกล้เมืองนะคะ อยู่ในโซนสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ ที่ดินขนาด 45 ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ห้องโถง จอดรถได้หลายคัน แถมเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหลัง แถมแอร์ 2 เครื่อง แถมเครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง มุ้งลวด โซฟารับแขก ชุดเฟอร์นิเจอร์ห้องนอน 3 ชุด ชุดผ้าม่านใหม่ทั้งหลังค่ะ สาธารณูปโภคครบครัน มีมิเตอร์ไฟฟ้า 15 แอมป์ มีน้ำประปาส่วนภูมิภาค พิกัดนะคะอยู่ที่ตำบลตลาดขวัญ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ใกล้ปตท.บ่อหิน อยู่ใกล้ตลาดบ่อหิน อยู่ใกล้เซ็นทรัลเฟสติวัลด้วยนะคะ ราคาพิเศษแบบนี้พร้อมของแถมแบบจุใจ ท่านใดที่มองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่โซนสันทรายเชียงใหม่ ลองนัดเข้าชมพื้นที่แปลงจริงได้นะคะ ไปดูสภาพแวดล้อมด้วยตนเองก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด มีเบอร์ติดต่อผู้ขายเพื่อนัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและสอบถามข้อมูลใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ